มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วก็พ่อใหญ่มักไทย มื้อนี้ก็มาเข้าแบบคานคือเก่านั่นละ เข้าแบบคานก็สิได้เทมื้ออื่นนะครับ แบบเป็นหลาย คานก็ยาว เข้าบ่แล้วง่ายหรอกครับ ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่าครับ มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันซุมื้อนั่นละ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อให้เบิ่งกันไปนี่ละ อาชีพเฮ็ดงานก่อสร้างครับ มาหน้างานก็มาถ่ายหน้างานให้ทุกท่านได้ชมกัน อัปเดต กันซุมื้อ อัปเดตซุมื้อครับ ว่าเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว ช่วงนี้กำลังเข้าคานชั้นสอง หลังจากเราผูกเหล็กมาก็สองสามมื้อ เข้าแบบอีกสองมื้อนะครับ มื้อที่สามก็สิได้เทกัน ขอบคุณเด้อครับขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปากัน รับชมโดยตลอดรับชมกันตลอดมา ขอบคุณหลายๆย่างไปพร้อมกันครับจั่งสิประคบประสบความสำเร็จ นี่ครับเข้าแบบคานไปเรื่อยๆครับใกล้แล้วละ ใกล้แล้วใกล้ติดเสร็จแล้วละ มื้อนี้คนงานก็มาเต็มครับ หกเจ็ดคน คันมาหลายก็เฮ็ดงานง่ายขึ้นนะครับก็สิบ่ได้บ่เมื่อยบ่ม้อย แดดคือเก่าครับแต่ก็ยังดีมีลมเย็นๆพัดเข้ามา บ่ร้อนครับมื้อนี้บ่ร้อน มื้อวานช่วงบ่ายนี่แดดร้อนคัก เข้าแบบครับ แบบคานขนาดสี่สิบเซน ยาวก็ร้อยเมตรนะครับ เป็นร้อยเมตรพู้นละสับกันไปสับกันมาอยู่นี่ เอาอาชีพไผมัน เฮ็ดบ่คือกันนะครับ เฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อเงินคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดเพื่อเงินคือเก่าหาเงินเบิดปี ใช้หนี้ก็บ่เบิด สู้กันไปเฮ็ดกันไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละครับผม อาชีพนี้อาชีพใกล้ใช้กำลังอาชีพตากแดด เสี่ยงขึ้นชั้นสูง ขึ้นสูง ค่อยไปค่อยมาครับอยู่ข้างบน ระวังเอา ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันซุมื้อนะครับ ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเด้อ ไผมักก็หยุดเบิ่งซะก่อน จริงบ่ต้องเลื่อนผ่านหรอกครับก็เบิ่งไป ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่รับชมครับผม